สวัสดีครับ ผมนาย Poomin Ketmala นักเรียนนักศึกษาแผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยการอาชีพขอนแก่น ปวส.1 วันนี้จะมาอธิบายหลักการทำงานของวงจรชมิตตริกเกอร์ครับ วงจรชมิตตริกเกอร์นะครับ ก็คือเป็นวงจรที่ เปลี่ยน รูปคลื่น sine wave เป็น square wave นะครับเรามากำหนดวงจรนะครับ ครับการทำงานนะครับ วันนี้กำหนดก่อนว่าอันนี้คือ V in นะครับ นี่ก็เป็น VO นี่เป็นบวก 12 โวลต์นะครับ นี่เป็นบวก นี่เป็นลบนะครับ พอไปลบ 12 โวลต์นะครับ ต่อไปนี้เป็น V ref นะครับ ครับนี่ก็คือตัวต้านทานนะครับ อันนี้ให้เป็น R1 นะครับ R1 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 กำหนดให้เป็น 4K โอห์มนะครับ 4 โอห์มนี้เป็น R2 นะครับ R2 R2 กำหนดให้เป็น 20 นะครับ 20K โอห์ม มานะครับ VO นะครับ VO เท่ากับ VZ นะครับ VZ ประมาณ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์นี่นะครับ 2 โวลต์ต่อไป UTP นะครับ ก็คือสมการที่ 1 ของเรานะครับ UTP TP ต่อไปนะครับ TV เท่ากับ R1 นะครับ R1 บวก VZ นะครับ R1 บวก VZ ส่วนด้วยนะครับ ส่วนด้วย R1 บวก R2 นะครับ นี่คือสมการที่ 1เท่ากับนะครับ R1 เหมือนเดิมนะครับ R1 คูณ ลบ VZ นะครับ ส่วนด้วยนะครับ R1 บวก R2 นี่คือสมการที่ 2 นะครับ จะมาแทนค่าในสมการนะครับ สมการนะแทนค่าในสมการนะครับ UTP นะครับ UTP เท่ากับ C K ก็ VZ ของเราก็บวก 12 โวลต์นะครับ ส่วนด้วยนะครับ 4K บวก 20K นะครับ K ตัด K นะครับ K ตัด K เราได้เท่ากับเอา 4 นะครับ เอา 4 ของเราไปคูณกับ 12 นะครับ เท่ากับ 48 นะครับ เอา 4 มาบวกกับส่วนด้วย 4 บวก 20 นะครับ ก็จะได้ประมาณ 24 นะครับ แล้วก็เอา 2 ตัวนี้ตัดกันนะครับ 24 ตัด 48 ได้เท่ากับ 2 นะครับ ประมาณ 2 โวลต์นะครับ ต่อไปเป็น LTP นะครับ LTP สมการที่ 2 นะครับ LTP เท่ากับนะครับ R1 เท่ากับ 4K นะครับ 4K คูณลบ 12 นะครับ VZ ลบ VZ ก็คือลบ 12 โวลต์ ส่วนด้วยนะครับ ส่วนด้วย 4K บวก 20K นะครับ 20K K ตัด K เหมือนเดิมเลยนะครับ K ตัด K เท่ากับนะครับ ลบ 48 นะครับ ส่วนด้วย 24 นะครับ มา 24 ตัด 48 เหมือนเดิมก็จะได้ลบ 2 โวลต์นะครับ หา hysteresis นะครับ hysteresis เท่ากับนะครับ UTP นะครับ ลบด้วย LTP นะครับ ก็จะเท่ากับ 2 โวลต์ ลบ ลบ 2 โวลต์นะครับ ลบเจอลบจะได้บวกนะครับ เท่ากับ 4 โวลต์นะครับ ดูกราฟนะครับ กราฟที่หาได้จากวงจรนะครับ อันนี้จะเป็นบวก VZ นะครับ นี่นะครับ บวก VZ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น VO นะครับ VO ตัวนี้เป็น V in นะครับ V in V in ตัวนี้ก็จะเป็นลบ VZ นะครับ ลบ VZ ตัวนี้ก็เป็นลบ VO นะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็น V in เนี่ยก็คือเอาค่าที่เราคำนวณหาได้นะครับ เอาค่าที่เราคำนวณหาได้มาใส่นะครับ 2 โวลต์นะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นลบ2โวลต์นะครับ ต่อมามาดูรูปคลื่นนะครับ รูปคลื่นที่เราจะได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เป็น บวก v นะครับ ตัวนี้เป็น ลบ v ส่วนตัวนี้เป็น t นะครับ t ตัวนี้ก็จะเป็น ลบ2โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นบวก2โวลต์นะครับ ต่อไปมาดูรูปคลื่นกันนะครับ รูปคลื่นก็จะออกมา ประมาณนี้นะครับ นะครับ ต่อไปมาหาจุดตัดนะครับ จุดตัดของเส้นนี้นะครับ นี่คือจุดตัดที่1นะครับ นี่ก็เป็นจุดตัดที่2นะครับ นี่เป็นจุดตัดที่3 4แล้วก็5นะครับ ต่อไปมา ลากเส้นนะครับ ตามจุดตัดนะครับ ตามที่เรา ได้ตั้งไว้นะครับ ถ้ามันเกิน-2นี่นะครับ นี่เราตั้งไว้นะครับ ถ้ามันเกิน-2ก็จะพุ่งขึ้นนะครับ ถ้ามัน เกิน2บวก2ก็จะพุ่งลงนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ พอมาถึงจุดตัดตรงนี้นะครับ จุดตัดที่2นะครับ มันเกิน-2นะครับ มันก็จะพุ่งขึ้นนะครับ นะครับ พุ่งขึ้นก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็จะมานะครับ พอมันมาถึงจุดที่3นะครับ มันเกินบวก2นะครับ มันก็จะพุ่งลงนะครับ พุ่งลง พุ่งลงแล้วมันก็จะมาถึงจุดนี้มันก็ไม่มีอะไรนะครับ มันก็จะมาเรื่อยๆนะครับ จนมาถึงจุดตัดที่4นะครับ มันเกินลบ2ของเรามานะครับ มันก็จะพุ่งขึ้นนะครับ พุ่งขึ้นมาถึงจุดที่5ก็จะพุ่งลงอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ต่อไปมาดูนี่นะครับ นี่ก็คือ VZ นะครับ VZ VZ เท่ากับ VO นะครับ นี่ก็จะเป็น VO นะครับ นี่ก็เป็น VO ส่วน Sine Wave นะครับ รูป Sine Wave นี่จะเป็น V in นะครับ นะครับ มาดูสมการเปรียบเทียบนะครับ สมการเปรียบเทียบก็จะประมาณนี้นะครับ VO เท่ากับ A คูณ V ret นะครับ V ret ลบด้วย V in นะครับ V ret นะครับ V ret V ret ก็คือ UTP นะครับ หรือ LTP นะครับ ส่วน V in นะครับ V in ก็จะเป็นค่าไฟที่เข้ามานะครับ ค่าไฟที่เข้ามาถ้าเข้ามามากก็จะติดลบมากนะครับ เช่นมา 5 โวลต์ก็จะติดลบมากนะครับ ก็ติดลบ 5 โวลต์นะครับ นี่นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสาธิตการทำงานของวงจรชมิตริกเกอร์นะครับ นี่นะครับ ก็สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ